อันนี้ก็เป็นบัวแต่งเอาปูนแต่งเนาะสองพันหาร้อยบาที่พี่น้องมาเปิดหน้าต่างเปิดประตูเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยจ้าอันนี้ก็เป็นโซนในบ้านเนาะพี่น้องเริ่มต้นจะทั้งหนาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสลา่สีพาพี่น้องเบ่งรอบๆไปก่อนเนาะ สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อนี่เมื่อบก็ส่อางสาวหลาสแนลอีกแล้วสาวหลาเขอาฝากให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวหลาในเด้อพี่น้องเมื่อเน,นี่สาวหลาก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าบ้านสาวหลาน้องพี่น้องเนาะอ่าเนื่องจากว่าเมื่อนีน่ค่ะเป็นมือที่สาวหลาอยู่บ้านหลังนี้คบสองปีเน้องพี่น้องเนาะสาวหลาขึ้นบ้านหลังนี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งปีสองพันสองสามเนาะ จนหอดทุกเมื่อนี่วันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งปี 2, 000, สองพันเชาหาเนาะพี่น้องกะ่ะครบสองปีพอดีเนาะอ่าเมื่อนี้สลาก็เลยสิมารีวิวเพื่อนของสลา่ให้พี่น้องเบิ่งแบบว่าทั้งนอกทั้งในเลยนะอ่ามีเอฟซีเพื่อนกะเอมเมนต์สลานะวาอยากเห็นเพื่อนสลา่อยากให้สลารีวิวเพื่อนของสลา่ให้เบิ่งแน่เพื่อนวะอ่าเห็นเพื่อนน้องแล้วแล้วก็อยากเห็นเพื่อนเอื่อยเนาะพี่น้อง ลากะชิมาตามคำขอเลยเหมือนนี่สลากะชิมารีวิวเพื่อนรักล้านสลาให้พี่น้องเบื้องเนะาะวราชิเป็นแบบใดเนานะพี่นอ้องอ่าสลากรอยู่เพื่อนรังหนี้มากอ่ะครบสองปีเนาะการมีความรู้ซึกว่าอ่าอยู่แบบมีความสุขเนาะอ่าอยู่เพื่อนรังหนี้ตั้งแต่ค้นเพื่อนรังหนี่มาสลามีความือนซึกว่ามีแต่สิ่งดีๆเขามาในชีวิตสลาเนาะอยู่แบบปกุ่มสมเย็นนะบากง่ายๆปะเราจะบอกลายใยห่างเดี๋ยวสลาชิพ้าพี่น้อง เบิ่งแถวรอบนอกก่อนเนาะแล้วก็บจังสิผ้าพี่น้องเบิ่งแถวด้านในเนาะพี่นอ้องป่ะเดี๋ยวไปเบิง่งเราจะละกันเลยเริ่มต้นแต่ทั้งหนาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสลากสิผ้าพี่น้องเบิง่งรอบรอบไปก่อนเนาะแล้วสลากจังสิผ้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะป่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้างด้านนี้เนาะเพื่อนสลากกันสิบประมาณนี้เลยพี่น้องอยู่มาสองปีแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นตุ๊กน้ำที่เขาเจ้เอามาส่งให้แล้วเขาตั้งไว้อยู่นี่เนาะสลากับไว้อยู่นี่เลยตั้งด้านนี้อ่าอันนี้ก็เป็นไม้เอ้ยเป็นเล็กที่สลาสิเฮิตอ่าประตูหน้าบ้านอันนี้ก็เป็นด้านขางฝั่งหน้าบ้านเนาะอันนี้อ่าสลาเอื้อนมานหน้าบ้านฝั่งนี้คือเอื้อนว้านหน้าบ้านต้อนเศ้าๆเลยแดดกระซองตาแดดแย่งตาอันนี้ก็เป็นอ่า เพื่อนคั่วเด้อไอพี่น้องเบิงเอฟซีเพื่อนกะบอกว่าอยากเห็นเพื่อนสละนะสลกะก็เลยแบบโอ้ยภุมมใจนําเสนอแหงเป็นเพื่อนทีสละแบบอันนี้ก็เพื่อนคั่วสละเนาะเป็นเพื่อนที่สลแบบนนะภู่มใจแหงเด้มันเป็นแบบนําผักนําแรงสละแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะสลกะก็เลยแบบแบบมีความู้ซึกว่าสละแบบ ดีใจในสิ่งที่สละหามาได้เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นด้านหลังเด้อเป็นด้านหลังน,นี่ไปแบบนี้คือด้านหนาเนาะแต่สละชิพ้าพี่น้องมึงรอบเลยพื้นที่กะค่อนข้างที่กว้างอยู่เนาะพี่น้องในมัานก็เป็นด้านหลังก็เป็นอ่าบอกนำล้างบ้านอยู่นีเนาะแต่ก็เป็นบอ่อด้านลุ่มลงไปหากะเป็นสวน โคกน้องหน้าในี่อนาคตเนาะพี่น้องนี่จะก่อกำแพงแล้วพุ่ธแล้วเนาะแยกสันปันส่วนเริ่มจีเขาทีเขาทางแล้วอันนี้เป็นด้านหลังเด้อเนี่ยด้านบนก็มีแทงนำต่างไว้เนาะความภูมิใจของเด็กหน่อยคนหนึ่งเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นด้านข้างด้านข้างด้านหลังเนาะมาด้านหลังแบบนี้ก็สซีแบบ อ่าคนขังกี่แบบหกเนาะเพราะว่ามันมีเาสาเสากำแพงแหละเดี๋ยวสลาสิอ่าเอาไปก่ออ่ากันขันก้างระวังน้องเา้าเนาะอันนี้ก็เป็นขวดเนาะพี่น้องพอสติสิเก็บไว้ขายเนาะอันก็นสิเป็นด้านหลังนี่ชิม,มีต้นไม้อยู่เด้พี่น้องสลา,าปปูกต้นม่วงเนาะนี่มีรถกระบะหนึ่งคันพี่น้อง มันเป็นความภูมิใจของสลาเด้เป็นความภูมิใจของเด็กหน่อยคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าสามารถสงังหลักฐานชีวิตได้มันคงขนาดนี้สลากบว่าสลากะเก่งระดับหนึ่งเนาะจากที่สลาบ่ม่ยังเลยนี่อันนี้ก็เป็นระเบียงนอกบ้านสลาแต่บ่คอยเดยวมายมอ,อ,อยู่ดอกพี่น้องคือยังเขาเจ้าว่าเอาแหละเห็นเพื่อนหลังใหญ่ร้ายกะอยู่บ่รบถูกมุ่มดอกกระเมนคมผิ่นด้ สลาอยู่บุคบทุกมุมเลยอันนี้ก็เป็นด้านค้างด้านหลังเนาะฟังทางนี่นะยังบ้านคนฟังทา้งหนาพุนอนะเป็นหนาบ้านเนาะพี่นอ้องเพราะวะ่าพอสลาสิเหตุหันหนาเขาหากันนะนะอยู่บุคบทุกมุมดอกพี่น้องเลยเนี่อันนี้ก็เรื่อนของสลาเนาะ เป็นความภูมิใจของหนูเดี๋ยวเสียพ้าเขาไปเบิ่งดานในเด้อนี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พอเฟตตี้อ่าก่อสรางเฮือนปันเห็ดเสร้ากำแพงเห่อนเ,นเ,เ,นเนาะไปะชิมีตูล้ลำโพงมาอยู่หนีเนาะอันนี้ก็ขวดนำ้ำส่วนไม้นี่ก็เป็นไม้ที่ด้านหลดขึ้นเฮือนเนาะประมาณนี้เด้อเบิ่งขอบบัว แตงบัวต่างๆนานาก็นนสิบประมาณนี้เดี๋ยวสละเสือาพี่นอ้องขข้นไปเบิ่งด้านในเบื่องด้านข้างนอกให้รอบๆก่อนนอันนี้กับเป็นบัวแตงเอาปูนแตงเนาะสองพันห้าร้อยบาทที่มพี่น้องแตงแค่นี้สองพันห้าร้อยบาทหน้าต่างกะวงละสองพันห้าร้อยบาทพี่น้องจะ กะชิแพงอยู่เนาะแต่กะมันคือความซุปของเฮากะสา่งมันเนาะส่วนนี่กะเป็นส่วนนอกเกยเนาะพี่น้องนอกเกยสละกะสิประมาณนี้เลยด้านหนาเนาะนมันกะไปด้านกะเริ่มผุแล้วเนาะพี่น้องพออยู่มาสองปีแล้วดิเดี๋ยวหายพอไปตีสมบำรุงเนาะมันต้องสมบำรุงนนะ่ะ นี่ก็เป็นบัวเนาะเดี๋ยวสละจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งด้านในเด้อแบบนี้มาเปิดหน้าต่างเปิดประตูเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยจ้าอันนี้ก็เป็นโซนในบ้านเนาพี่น้องมันคือห้องฝาสละเนาะเน,นี่เดี๋ยวสละจะเปิดไปเน นี่คือเป็นของผ่าเด้อพี่น้องเปิดเข้ามานี่กระชิเจอของผ่าก่อนตัวนี้กักบกระเป๋าเขา,ขาปลูกแม่งพวกท่านเอาเขาบ้านอยู่เนาะพี่น้องไปไปเปลี่ยนกราเปาปลูกเข้าเจ้ามากมานีกับชิเป้นของโค้งท่านมาฟังนี่กับเป็นบนวหวหลดมอไซค์ถ้าหากว่าเอาขืนบ้านก็ยันกระโจนขโมยเดี๋ยวก็โจนขโมยเอาไปจบเนาะพี่น้องมาฟังนี่กับเป็น ่โซนเครื่องเสียงขอปติเนาะเครื่องเส,เสียงขอนป็ตีเิมาไหวอยู่นี่เนาะพี่น้องอยู่หนาทีวีเลยนี่ก็เป็นบอลทีแบบว่าอ่าลูกๆเบิรองทีวีเนาะอันนี้ก็เป็นหลุมเป็นหลุมเนาะพี่น้องนี่กอบอกโฟกัสล่ะอันนี้ก็เป็นหลุมเมมองนนอน,น,เน,งนสลามีหลุมเดียวเนี่แหละพี่น้องสลากะ มีพันยาเห็ดต่ลุมเดียวเนาะเวลานนะลูกๆก็จะมานั่งเบ่งที่วยู่ดีเนะาะอออกจากนี่ปุ๊บแต่สิเป็นโซนห้องแบบนี้เดี๋ยวสละจะพาพี่น้องเขาไปเบ่งในด้านนีนี่ก็เป็นรูปหลูกปิดไปแบบนี้นะ้องพี่นอ้อง ong, บอกยังบอท่านมีเฟอรนิเจอร์อีกอย่างเดอ้อบ่านสละเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบ่งในห้องก่อนเนาะอันนี้ค่ะ เป็นห้องเก็บของด้วพี่นอ้องอนาคตกะสิเป็นห้องของลูกๆค่แหล,ละเพราะว่าตอนนี้ค่ะคนน้อยอยังบรท่านใหญ่เนาะก็เลยแบบว่าอ่ายังบรท่านเด้เห็ดเป็นห้องเพิ่นก็เลยอ่าเก็บของก่อนอันนี้จะเป็นหอ้องอ,อีกหน,น,นึ่งห้องอนาคตกะเป็นห้องของลูกๆเนาะเป็นห้องของคนน้อยห้องนีง้อนาคตห้องหนึ่งแต่กะ ทีนีห้องเกล้่ยเพิินเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นห้องเกล้่ยเพิินเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งนห้องแพตตี้นี่เป็นห้องของแพตตี้ห้องของแพตตี้เนาะพี่น้องห้องของลูกสาวก,ก,กาุ๊กสละเนาะเพ่อนกระเปิดหน้าต่างไว้เลย,เลยห้องของลูกสาวก,กุ๊กงอาจะมีตู้เพลินหนึ่งหน่วยเนาะ ตู้นี้เพิ่นก็เก็บเงินเองเดอพย่นี้อนสะตลาให้ออมเงินซื้อเองเนะาะเพิ่นก็ซื้อได้ตอนนี้ก็กาลังออมให้กับปุกอมสินอยู่่นองสลาสิีซ้อนให้ลูกแบบูนจักออมเงินเนะาะเพราะว่าอยากได้เตียงให้เพิ่นนนะเพราะว่า้องเพิ่นยังบม่มีเตียงเนะาะสลาก็เลยบอกว่าให้เก็บเงินขาดเรือ่าได้ไมสาา่สิเห้เพื่อนก็ออมอยู่ตอนนี้ได้พันกว่าบาทแล้วอันนี้ก็คือของของลูกสาวกกเออ มาเบิ่งหงของพ่อแม่อันนี้เป็นห้องของสลาเนาะพี่น้องหงของสลาก็สิบประมาณน,นี้เลยหองสลามีเตียงหนึ่งหน,น่วยอือน,นี่คือหงของพ่อ,อแม่เนาะมีแอร์หนึ่งหน่วยส่วนหองลูกสาวยังบ่มีแอร์แต่อย่าง,งไดส่วนหองสลานนี้ยังบ่มีเพรานี่เจออย่างเนาะ,ะหาัวสลับ ยังบมเดลชื้อว่าอย่างไรฉลากกรชิไวแบบโล่งๆแบบนี้เลยนี่ในก็คือเป็นห้องทั้งสามห้องของเพื่อนสลากเนาะพี่น้องเนี่ยสลากชิพาพี่น้องไี่บึงโซนห้องคั่วมาทีนี้ออกมาหนี่กรนะิเป็นห้องคั่วเออนาะเ,เป็นห้องคั่วเลยออกมาเปิดไฟเป็นห้องคั่วออกไปหั่นกระชิเป็นออกไปดันนอกเนาะพี่น้อง มันก็คือเป็นของพัวสลาะเดี๋ยวสละสิพารีวิวทั้งเพื่อนเลยเหมือน,นีความภูมิ <c oughs> ใจของดึงหอยคนหนึ่งทีสังหลากสางทานจะโคองไดเนาะบอกได้ตามตรงเลยว,ว่าได้เต็มปากว่าถุกบาททุกสตังมาจากประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะนั่นกันสิเป็นโซนที่หอยเสื้อผ้าสลานะเนาะพอสลาะสิแยกอ่โซนเสื้าว้่าไว้อยู่นี่เพื่อแบบว่า ออกมาจากห้องน้ำก็คือแบบว่ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องซิโบมี oon, ่อ ah <city> ่ะเขาไปเปลี่ยนอยู่ในห้องเนาะอย่างแพตตี้กันอ่ามีตู้ไม่ค่อยจะาของแต่ก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่เนาะก็คือแบบเกเป็นโซนไทรโซนนั้นเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นโซนเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่โซนเสื้อผ้านี่ฮะเสื้อผ้าของพ่อหองแม่อยู่นี่เนาะอ่าแล้วก็ชิฮันมาฝั่งนี้ก็ชิเป็นแบบว่าอ่าเครื่องคั่วเนาะตู้ยงตู้เย็นอันนี้เป็นโต๊ะสิ่งเนาะ อ่าอยู่ในตู้ค่ะกะชิเป็นพวกถ้วยบวงต่างๆนานาเน้องพี่น้องสลาเสียลงลุมส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นถังแก๊สนาะพี่น้องเนาะถังทยางนี้อันนี้ก็เป็นพวกอ่ากลัวโต๊ะสิ่งที่สละเห็ดอ่าของอยู่ของกินแต่ละมือฮะน่ะอยู่โซนนี้เน้องพี่น้องอีอันนี้เตาแก๊สอยู่นี้บโฟกัดอีแล่ มีเตาแก๊สอยู่น si ี่เนาะพี่น้องแล้วหันมาหนีก็ชิเป็นสิงหลางจานมาอยู่นี่สิงหลางจานแล้วกะทิ่มีตู้ซักผ้าอยู่นี่เนาะพี่น้องสิงหลังจานสองอ่างเนาะพี่น้องเนาะบ้านอยู่มาสองปีพี่น้องกะชิประมาณนี้แหละก็ชิบุคอยแบบสะอาดสะอางเนาะมีหันมาหนีกะซึมเป็นห้องน้ําจ้าเป็นห้องน้ํา ้องน้ำซองห้อเนาะพี่น้องของนั่นก็เป็นหออ้อที่แบบว่าอ่าเป็นหอ้ออ่าถ่ายโดยตรงเนาะส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบเนาะพี่น้องในสระเสื้อผ้าพี่น้องเบิง้งตึงเทิมอันนี้ก็จะเป็นตูนห้องน้ำสระเนาะของน้ำก็ชีบกวยไดยแบบอ่ากว้างขวางปันใดเนาะพี่น้องของน้ำก็ชีขอนขังสีแบบว่า บกว่างเกินไปแล้วกับบนนอยเกินไปเนาะอาจจะมีโพสวมหนึ่งอันอยู่หนีอาจจะมีอ่าอีกแคนผาอยู่นนนนนหนีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แบบนี้เลยเลา่องะกหัวไทยอ่าหุา่นกว่างใดสังใดพี่น,อน,น,อน้องเป็นโซนแบบนี้เนาะ ส่วนเพื่อนฉลากกระเชื้เนีนดำเนาะเพราะว่ามันจังแบบทำความสนะอาดง่ายนะนะทั้งกระชื้อทั้งแบบนี้มาใส่เลยเนาะพี่น้องมันจังเด็แบบว่าทำความสะอาดง่ายนําอ่าไปพายเบอร์อีกสองหนึ่งที่ห้องนี้แพตตี้ของ,โอโองห้องน้ำบุ๊ลยกพี่น้องห้ตตองนำ้ำแพตตี้เขาห้องน้ำไปเลยวะโอเคพี่น้องเลยฉลากกระริวิวให้พี่น้องเบิง่งครบเลยเด้อเนี่ย น,นึ่คือเป็นโซนเพื่อนครัวของสลาเนาะมีเขาไปหันกับเป็นในบ้านบ้านนะทีแบบอาศัยอยู่นอนเนาะอ่าส่วนอกแล้วนี่ก็เป็นโซนเพื่อนครัวนั่นเองแล้วพี่น้องสลาการีวิวให้พี่น้องขบให้พี่น้องบึง่งจนขบแล้วเนาะมีเปิดประตูเขามาแบบนี้ก็คือเป็นโซนในเฮือนใหญ่สลาเนาะประตูเขามากะ ของแรกก็สีเห็นห้องสลาเลยว่าเขามาจะเพื่อนพัวต่อไปหาก็เป็นหองของคนน้อยแล้วก็หันมาแบบนี้จะเป็นหองของเอื่อยเนาะขอาปติสลาแบ่งให้คนละหองพอประมาณนี้เด้อสลาก็ไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเป็นผี่รบร้อยแห้วเนาะอันนี้ก็เป็นเพื่อนของสลาที่อยู่มาอ2ปีแล้วเนาะ พื่อนรังนี้สลากับไปหาเงินจากประเทศไทยมาสาง่งลอยเปอร์เซ็นเลยเนาะพี่นอ้องอ่ามูลค่าการก่อสร้างเพื่อนลังนี่กับระมาณล้ลานก,กว่าเนาะพี่นอนะ้อเงเนาะอ่าสลิลาสั่งเพื่อนรังนี้กับเป็นเวลาส e นะิบเอ็ดปีเนาะทุกสริงทุกอย่างอยู่ในเพื่อนรังนี้คือจากการไปหาเงินอยู่ประเทศไทยจากการไปหาเงินอะยู่ประเทศไทยลอยเปอร์เซ็นเนาะเป็นสิ่งที่เลิลาภูมิใจสีสุดๆเนาะเป็นข้องขันสิ้นแรกที่สลิลาสั่งได้เหตุดได้ในมูลค่าล้านกว่าบาทเนาะ อ่าไปเหตุงานอยู่ประเทศไทยสละมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็คือกําลังจีได้จากบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องสละสางม,มาด้วยน้าผักน้าแรงจากการไปรเหตุงานอยู่ประเทศไทยล้อยเปอร์เซ็นเลยเนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องสละก็จะขอจบพิธีก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสละเนี่ยสบายดีสวัสดีค่ะ